กลับมาช่วงนี้ยังมีความสนุกของละครอีกหนึ่งเรื่องมาฝากกันนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรไปดูเลยค่ะ
ละครตุ๊กตาคืนนี้ความสัมพันธ์ของน้องบูและแม่จ๋ายังคงซับซ้อนงอนกันไปโกรธกันมาไม่เข้าใจกันทั้งคู่ ไหนจะมีพี่ตุ๊กตาที่เข้ามาทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันมากขึ้น วันนี้น้องบูหรือน้องณิรินไม่ยอมให้ไปส่งที่โรงเรียน คนเป็นแม่อดเป็นห่วงไม่ได้ แอบไปอยู่ดี เบื้องหลังแม็กกี้แอบด้อมๆมองๆอยู่นาน พอได้มุมภาพที่ถูกใจผู้กำกับก็ผ่านจ้า
ต้องแอบมาเพราะว่าลูกแบบโหวตแล้วออก ไม่ยอมไม่ยอมให้มาส่ง ไม่ยอมให้มารับ โหวตออกเลยโดนโหวต
ใช่ครับ เขาไม่ไม่เหมือนเด็กคนอื่นนะเขาจะดูเศร้าๆแล้วก็ดูแบบว่าดูมีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็อยากที่จะเข้าไปคุยเข้าไปเจรจาว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแอบชอบแม่เขาครับ
แม่แม่ของนางเอก
แม่แม่ไม่ฮะแม่บ้านอะที่มาส่งน้องแทนหนูอะพี่ลุงอะ <laughs> ก็ยังมีความเข้มข้นมีความดราม่าของ ตัวนางเอกเราครับ ต้องมาดูฮะว่าเขาจะขี้หงุดหงิดขี้วีนได้ขนาดไหนแล้วคู่นี้จะเป็นยังไงครับผม
พอมีเรื่องให้คิดมากสุวภาพก็ใจลอยแล้วล่ะค่ะ ฉากนี้เกือบโดนรถชนเข้าแล้ว เบื้องหลังแม็กกี้นัดคิวมอเตอร์ไซค์ด้วยตัวเอง โดยมีบูม กิตตน์ก้องช่วยระวังอีกด้วย คืนนี้คุณแม่สุวภาพ น้องบูและพี่ตุ๊กตามีหลายเรื่องที่อยากให้ผู้ชมเอาใจช่วย รอชมในตุ๊กตาคืนนี้ค่ะ
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากล้างมือแล้วก็เว้นระยะห่างด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมอง อยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก